สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถที่เรียกได้ว่าออปชั่นเนี่ยจัดเต็มมากๆสภาพเหมือนใหม่ แต่ราคาลงมาแล้วเกือบ 300,000 นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว MG ZS 1.5D ปี 2018 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 439,000 บาท ตอนเปิดตัวเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ 729,000 บาทนะครับเรียกได้ว่าราคาลงมาเกือบ 300,000 แล้วนะ แต่สภาพของเขาเนี่ยนิ่งและก็สวยเหมือนใหม่จริงๆนะครับ นอกจากนี้ทางเต็นท์เนี่ยยังออก offer เจ๋งๆให้ด้วยนะครับ ก็คือดอกเบี้ยพิเศษนะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.49% นอกจากนี้ยังผ่อนได้ถึง 84 งวดนะครับ ยอดจัดล้นๆเลยนะ ได้รถด้วยแถมเงินเหลือกลับบ้านด้วยนะ เรียกได้ว่าออปชั่นเยี่ยมเลยนะครับ ใครต้องการซื้อสดก็ไม่มี VAT 7% ด้วยออก ง่ายนะ ทุกอาชีพทางเราก็จะดันให้คุณได้นะ นอกจากนี้โปรโมชั่นยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ยังมีดอกเบี้ย 0% นานถึง 12 เดือนด้วย ใครกำลังสนใจ ใครกำลังมองหาอยู่ แล้วก็ใครเนี่ยที่กำลังอยากจะทดลองขับรุ่นนี้ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่เบอร์ 0628242551 รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินรองรับ E85 ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 70,000 กว่ากิโลก็ไม่ถือว่าเยอะไม่น้อยจนเกินไป ถ้าผ่อนต่อเดือนนะครับ ก็ผ่อนอยู่ที่ราวๆ 8,000 กว่าบาทต่อเดือนนะ รถคันนี้จะเป็นรุ่นตัวกลางนะครับ ไม่ได้รุ่นตัวท็อป ตัวกลางของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่น D ตัวท็อปเป็นรุ่น X แล้วก็รุ่นต่ำสุดเนี่ยจะเป็นรุ่น C ซึ่งแต่ละรุ่นก็จะต่างห่างกันประมาณ 5-6 หมื่นบาท แต่ผมว่ารุ่นนี้ก็ให้ออปชั่นมาเยอะมากๆนะครับ ตัวไมล์เนี่ยที่หน้าปัดเรือนไมล์บ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ที่ 70,000 กว่ากิโล นอกจากภายนอกที่ดูสวยงามแล้วนะครับ ยังจัดเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า iSmart on Touchscreen นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นหน้าจอได้นะ แล้วก็จะมีเรื่องของแผนที่นะ บอกข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์มีระบบแนะนำร้านอาหารและที่พักบนแผนที่นำทางด้วยนะครับ มีระบบเลขาส่วนตัว iCall แล้วก็ระบบโทรเข้าโทรออก รับสายในกรณีที่ฉุกเฉินได้ด้วยเช่นกันนะครับ ระบบดังกล่าวเนี่ยจะโทรออกไปยัง call center ของ MG เพื่อให้ค้นหาตำแหน่งของร้านอาหารหรือสถานที่ใด ๆ ที่เราต้องการก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องพิมพ์ลงบนระบบนำทางเลยก็เรียกได้ว่ามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จากนั้นทาง call center เนี่ยจะส่ง location ให้บนหน้าจอรถเราเพียงแค่กดเริ่มนำทางเราก็จะไปทางสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าออปชันเยอะมากๆจนผมอาจจะพูดไม่หมดนะ แต่คุณสามารถลงไปคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ แล้วก็เข้าไปอ่านเลยนะครับว่าออปชันมีอะไรบ้างนะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชายที่ชอบขับแบบเร่งๆแรงๆมีแรงบิดเยอะๆ คันนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์มากเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย 1,500 ซีซีแต่ว่าตัวถังที่ใหญ่เนี่ยมันอาจจะทำให้เร่งได้ไม่เท่าที่คุณต้องการนะครับ แต่สามารถขับสบายๆตามเมือง แล้วก็มีเรื่องของความสะดวกสบายภายในรถ มีเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยผมแนะนำรถคันนี้จริงๆ ด้วยราคาด้วยรูปลักษณ์และก็ด้วยคุณสมบัติต่างๆ มากมายนะครับ รถคันนี้คือรถ MG ZS 1.5D ปี 2018 กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 439,000 บาท ใครสนใจเนี่ยสามารถโทรมาติดต่อได้ที่เบอร์ 0628242551 พวกเรารถดีอยากขายยินดีให้บริการและก็แนะนำรถนะครับ คุณสามารถเข้ามาที่จะทดสอบได้หรือว่าใครที่ต้องการให้ส่งรถถึงหน้าบ้านก็สามารถทำได้เช่นกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ